สุดท้ายเราก็นึกไม่ออกนะชีวิตคนเราต้องการอะไรมากกว่าการกลับคืนสู่ธรรมชาติแต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวอย่าไปนึกว่าอะไรจากดินคืนสู่ดิน <laughs> คือตายเป็นซากศพทับถมดินนะฮะถึงแม้จะเป็นความจริงก็ตามแต่คิดแบบนั้นมันจะรู้สึกแบบอาจจะหดหู่นิดนึงสำหรับใครที่ไม่ได้ฝึกมรณานุสติหรือแบบเตรียมความพร้อมสำหรับความตายของตัวเองที่จะมาถึงในอนาคตนะครับอยู่ที่บ้านอารีนะลืมบอกนี่อยู่ที่บ้านอารีนะครับเป็นศูนย์เผยแผ่ธรรมะที่ผมตั้งขึ้นมาประมาณสัก15 ปีละ 2550นะเนาะทำงานอยู่ตรงนี้ที่มูลนิธิบ้านอารีเนี่ยทำให้มีโอกาสได้เจอคนเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะที่มาต่างจริตต่างนิสัยแล้วก็ที่สำคัญนะต่างสถานการณ์กันมานะซึ่งหลายครั้งเลยก็จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอ้ทำไมมันชีวิตมันช่างมีความทุกข์จังเลยทั้งๆที่ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจลำบากในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือความเป็นอยู่นะแต่มันรู้สึกว่าเอ้ยทำไมใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแม้กระทั่งสังคมเล็กไปแบบครอบครัวแบบนี้แต่มันก็มีเรื่องที่มาให้ต้องรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลาฮะผมก็มักจะให้ข้อคิดเป็นข้อคิดจากพระพุทธเจ้านั่นแหละเนาะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่เราใช้ชีวิตในเรียกว่าบั้นปลายระดับหนึ่งแล้วกันนะเป็นผู้อาวุโสละเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นผู้อาวุโสแล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรเป็นที่พึ่งให้กับบรรดาลูกหลานนะหรือบรรดาข้าทาสบริวารอะไรต่างๆที่เขาเข้ามาพึ่งใบบุญเราพึ่งร่มโพล่มไทรของเรานะครับแต่นี้พอเราเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีสัตว์มีคนมีอะไรเนี่ยเข้ามาหลบแดดหลบฝนเนี่ยก็นำพามาซึ่งเรื่องที่ให้เราต้องเครียดตามไปด้วยนะซึ่งถ้าตรงนี้ฮะเราไม่มีธรรมะหมวดนี้ในการ คุ้มครองจิตใจเราในการนำไปใช้เนี่ยมันก็ง่ายมากเลยที่เราจะถูกไอ้ความทุกข์ของคนอื่นเนี่ยทำให้ใจเราทุกข์ไปด้วยนะจนสุดท้ายหลายๆครั้งเลยหลายๆคนเลยที่กลายเป็นทุกข์มากกว่าคนที่มาหารือมาปรึกษาอีกมาพึ่งร่มโพล่มไทรอีกพวกนั้นบางทีเขาพูดเขาได้ระบายเขาได้รู้สึกว่ามีคนรับฟังเขาเนี่ยบางทีเขาดีขึ้นเยอะมากแล้วแต่ไอ้คนฟังคือตัวเราเนี่ยถ้าไม่มีธรรมะหมวดเนี้ยหลายครั้งเลยไปไม่รอดธรรมะหมวดนั้นฮะก็คือพรหมวิหารสี่ เคยได้ยินชื่อใช่ไหมพรหมวิหารสี่มีอะไร บางคนตอบว่าอะไรนะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเราเรียกอริยสัจสี่นะพรหมวิหารสี่เนี่ยก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คุ้นนะฮะเราเคยได้ยินแน่นอนล่ะแต่ทีนี้ฮะเรา เคยได้ยินบ่อยจนคุ้นจนบางทีมันคุ้นจนมันพลาดเพราะอะไรฮะเพราะทั้งแต่ละอันเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของการวางจิตวางใจให้เราใช้ในการต่างสถานการณ์กัน